สำหรับคลิปนี้สาวน้อยคนเก่งจากชนุมานเตรียมขึ้นเวทีอีกครั้ง หลังจากพักเบรกไปหลายวัน ระหว่างช่วงพักเบรกน้องก็มีโพสต์ภาพความน่ารักเป็นระยะระยะ
ถึงหน้าสิสด แต่คนบ่สดใส ฮ่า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 
ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 น้องแอ้มมีคิวไปขึ้นเวทีในงานพิธีสมโภชหลวงพ่อโต สมโภชสัญญบัตรพัดยศ พระราชาคณะชั้นราช พระราชวชิรธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราด เจ้าอาวาสวัดบางปลือ ณ วัดบางปลือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมือง จังหวัดตราด น้องจะขึ้นเวทีเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกางานนี้น้องแอ้มไปพร้อมกับพี่กีต้าร์นิภาพร FC แฟนคลับที่ห้วยแร้งและพื้นที่ใกล้เคียง กำลังใจสำคัญเสมอไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาแม่เล็กคุณกรณ์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ